สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ อู้ยอันนี้มันคืออะไรเนาะนี่
คอนโดแฮช
เห็ดนี่มันหลังเขาจัดมาเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่อันนี้ฉันเอามาปาดเอง
อ๋อต้องปาดเองเหรอ
ต้องปาดเองค่ะ
โอ้ยังว่าอยู่นะว่าเห็ดอะไรเป็นแฉกเป็นแฉกแบบนี้
เหมือนเราจะกินแต่ผักเลยนะ
อือฮึ
มีแต่ผักและหมูอยู่ไหนไม่รู้
วันนี้มีเมนูอะไรเหรอครับ
วันนี้มี เมนูเจียวฮ้อน
เนื่องในวันอะไรเหรอ
ฉลองหมาคลอดลูก
โอ้ฉลองหมูยอใช่ไหม
วันนี้ฉลองให้หมูยอ
หมูยอเนาะ
ฉลองให้หมูยอเลย
อือฮึ หมูยอก็เดี๋ยวแบ่งให้หมูยอด้วยนะครับ
นี่ก็จะมีเป็นมีแซลมอนท้องแซลมอน
อันนี้ก็
ไม่ต้องเอาไปทอดแล้วนะนี่
แต่ว่าดูนี่ก็คือชอบตรงนี้นะ
ทอดอยู่แล้ว
ตรงคอนโดเห็ดนี่นะแบบ
คอนโดเห็ดใช่ไหม
ไฮโซมากเลยแบบ ก็ยังว่าอยู่มันคือเห็ดอะไรเนาะ
พี่เอาถ้วย นั้นมาให้แม่สิลูก
มันเป็นเห็ดหอมนะครับ
นี่ถ้วยยาวนี่ไงไปไหนละ
แต่ก็แต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูน่ากินน่าทานขึ้นมานะครับ
เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ
ก็มีเน้นเป็นผักนะครับวันนี้
ดูช้อนส้อมแม่ก่อน
เน้นเป็นผักนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น3ชั้นสไลด์
สามชั้นจะไหลนะครับสวยมาก
สวยมากบอกเลยว่า 3ชั้นสวยมากๆ ดูเนื้อ3ชั้นสิคะ
อันนี้ก็เป็นอะไรนะแซลมอนใช่ไหมพื้นท้องใช่ไหม
อันนี้เป็นแซลมอนพื้นท้อง
จะไปทอดกรอบ
พี่ตังเชฟสตังจะเป็นคนจัด้การ
อันนี ก็จะเป็น สันคอ
อันนั้นก็จะเป็นสันคอ
สันคอนะครับตัวนี้
ไหนจานอีกใบหนึ่งเหรอลูก
สันคอ
ได้ไหม
นี่ไงตัวนี้จานแบบนี้ไงลูกที่แม่เห็นเมื่อกี้ไปวางไว้
ใบเดียว
มีสองใบครับ มีสองใบ
นี่ไงเอาถาดนี้มาเลยนี่ถาดลูกชิ้นนี่ขึ้นมา
ไม่เห็นเลยครับผม เมื่อกี้แม่เห็นวางอยู่นี่ไม่ใช่เหรอลูก
นี่นะครับก็
พี่ตังล้างแล้วก็เอามาให้แม่เลย
วันนี้จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับก็เป
ไหนครับ
นั่นไงไม่บอกเลย
็ น
นี่
อะไรนะวันนี้แจ่วฮ้อน
ตัวนี้เป็นแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนเนาะ
ใช่
แจ่วฮ้อนไฮโซมากเลยแจ่วฮ้อน
เป็นแจ่วฮ้อนเป็นเขาเรียกว่า เป็นต้นตำรับของแจ่วฮ้อนเมืองสกลเป็นสูตรแจ่วฮ้อนบ้านนา
อ๋อ
เขาเรียกว่า บ้านนานะคะ
ก็แจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนประยุกต์นี่แหละ
ด้วยตัวที่ ใช่เพราะว่าตัวน้ำซุปของแจ่วฮ้อนเนี่ยจะเป็นน้ำข้นๆนัวๆ
เด็ดมากๆเลยเนาะ
มันจะเป็นน้ำแบบข้นๆนัวๆนะคะ
นี่นะครับเนื้อสันนะครับเนื้อสัน แล้วนะครับวันนี้ก็ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ถ้าหมูยอไม่คลอดนี่ก็คงจะแบบไม่ได้จัดแบบนี้นะครับ <laughs> ฉลองหมูยอนะครับ8ตัวเลยนะวันนี้
พาแม่ทานข้าวอยู่บ้านด้วย
นาน
เนาะ
ก็
ก็ค่ะคุณยายชอบเนื้อย่างชอบแจ่วฮ้อน
นานๆทีมาเนาะคุณยายเนาะ คุณยายชอบ นะครับผม
นี่
คุณยายชอบแจ่วฮ้อนก็ เราก็มีการจัดแจ่วฮ้อนนะครับวันนี้ให้กับคุณยายนะครับ
ใช่ ใช่ พี่อ้วนได้อะไรมาครับ
คุณยายก็คือแม่ของ น้องนิวเขานะครับเนาะแม่ยายผมนี่แหละครับ
คุณนิว สามชั้น
เดี๋ยวเราก็
ล้วน
มาทานพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องอยู่นะครับ
จะมีเป็นน้ำจิ้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มซีฟู้ดของเราน้ำจิ้มซีฟู้ดนะค้ะ
ฮะ เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับเนี่ย
ใช่
วันนี้ก็ตัดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ มีอีกน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้ม ยำเนาะน้ำจิ้มยำ
น้ำจิ้มยำ อันนี้พี่หมงเอามาแค่ตัวนี้ใช่ไหม
นะครับหรือว่าลูกชิ้น เกรด A เกรด B นะครับก็สั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับผม
ชิ้นปลาใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกาแฟกกอกแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทานพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ